สวัสดีครับผมปัน PGaber นะครับผมก็ในวันนี้เนี่ย ผมก็จะเอ่อมาแจกรูบิกสองคูณสองนะครับ ไม่รู้ว่าจะแจกเอ่อยูโปหรือว่าโมฟังต่อชื่อเนาะเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูก่อนแล้วผมจะมาตัดสินอีกทีว่าจะแจกอะไรนะครับผม อ่ะ เอ่อเดี๋ยวเนี่ยคือ ตอนนี้เนี่ย ผมมีคนติดตามอยู่หนึ่งร้อยสิบสองคน ผมจะทำคลิปแจกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อพอเออประกาศผลผู้โชคดีในตอนตอนที่ผมเนี่ยมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกันถ้าอยาก อยากได้รูบิกอะเออนะครับ วิธีที่คุณจะได้ก็คืออย่างแรกให้ กดติดตามช่องผมก่อนนะครับ สองคือ ก็ไป กดไลค์คลิปนี้เนาะแล้วก็ อาจจะกดแชร์ด้วยก็ได้ถ้าอยากทำนะครับ จากนั้นครับก็คอมเมนต์ว่ากดเรียบร้อยแล้ว กดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ บอกเหตุผลว่าอยากได้อยากอยากเอาไปทำอะไรที่อยากได้นะครับ อ่ะแล้วก็ผมจะประกาศผลตอนที่ผมครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซับนะครับผมก็อย่าลืมเม้นต์กันข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดอยากได้รูบิกกันเนาะ โอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์อย่าลืมกดติดตามกันนิดด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไร หรือจะผิดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคนวันนี้ผม